สวัสดีค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็มาดูนะคะ บ้านตาเค็มก็มีแมงแบบนี้นะคะนี่ เขาเรียกแมลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้มันพึ่งตัวอ่อนๆใช่ไหมพี่
มาแข่งแล้ว
แข็งระบบแบบนี้นะ ดูนี่นะคะ มันขึ้นบนบ้านไอ้ตานะคะ นั่นก็ขิวมากนะคะนี่ มันมีกลิ่นที่เหม็นนะคะ เหม็นเหม็นขิว
เนี่ยมันจะขึ้นไปตามเสาตามอะไร
ขึ้นไปตามเสาแล้วก็ไปอยู่เกาะบนเสื้อผ้าเกาะบนตู้บนอะไรค่ะ ข้างบนก็เยอะนะคะ แต่ละปีเวลาฝนตก บ้านตาเค็มจะเยอะที่สุดนะคะ เอ้แมงชนิดนี้ไม่รู้แมงอีหยังดอกค่ะนี่ แต่มันจะขิวนะคะ ทำให้นอนไม่ได้เลยค่ะ อยู่บนบ้านเยอะ
ดูรอบๆเนาะ
ใช่มันเป็นมันเป็นเพราะกลิ่นไม้หรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ
โอ้เป็นบ้านไม้ แต่ต้องขึ้นไปดูข้างบน
มีไหมล่ะ
ให้ยายพาขึ้นไปเนาะ
เออ ให้ยายพาขึ้นไปก็ได้
ยายพาขึ้นมาเบิ้งนะ
หลายบ่อข้างบนน่ะ หรือว่ามันยังไม่ได้ขึ้น
เออเดี๋ยว ตาได้นอนอยู่เนาะตาให้คุณบอก ตาน่ะนอนอยู่
เออนอนอยู่ที่ร้านจะค่อยนอนอยู่ที่ตั้งแต่หึงเลย
แล้วนอนแล้วนอนตะพุนหึงแล้ว
แม่มันเป็นมานี่มันก็จะจะปีแล้วมันไม่คือ ว่าปีแล้ว
อืม
หลายปีแล้วมันแม่งอันนี้ตามปกติ
เบิ่งว่ามันมาข้างแค่นั้นมันได้ละ มันอันมันไปเช้าแล้วมันไม่เห็น
โอ้สุดโทนี้บ่บ้านยายนะ ไฟคือบ่ออก
ไฟหลอดเตี๋ยว
ตาน้ำแม่นั่นแหละ
อืม
เต็มอยู่คือเก้านั่นแหละ
โอ้นี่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 
อืมเขาฉีดแล้วบ่นี่นะ
เห็นว่านี่มันเทียบกว่าปีเลยนะมั้ง
เออมันเฮินเฮินไหมนี่แล้วเนาะ
เห็นว่าอยู่หุ่นจ้ะ
มันกลิ่น มันมีกลิ่น
น้ำข้าวน้ำผลึกมันนั่นแหละจะเก่า เข้ามาเบิ่งว่านี่ละ มาแล้วมัน
แต่ว่ามันท่วมมาบ่นี่
มาแล้วเบิ่งแม่น้ำมันนี่กะ
หืมโอ้พี่พ่อ
น้ำ น้ำมันนี่ก็เต็มอยู่คือว่านั่นแหละ
นี่นี่นี่
คือคือคือ
มันตายแล้วบอกอันนี้นะนึกว่ายังอ
มีได้ตายแล้วมันตายอยู่เพ้ออืยู่
ม
มันตายอยู่เพ้ออยู่
มันจะขึ้นบ้านนะคะ แต่ละปีต้องขึ้นค่ะ เวลา
ขึ้นขึ้นเต็มเต็ม
เวลามันชนตก
เต็มอยู่น้ำข้าวแล้วบัดบัดมันนั้นมันมันนั่นน่ะนะ
เฮงๆไปนะเนาะ
เออ
โอ
มัน้ ใช้ใส่ มาพ้นมาเจอนั้นถ้าเบิ่งกับฝนตกกับมันเต็มโอบโอบอยู่
เออ
ถ้าสายๆขึ้นมาฉันนะคะ เวลาฝนตกมันจะขึ้นมาอยู่บ้านยายบ่
เออ
อันนี้ไม่ได้นั่นเนาะค่ะนี่เต็มสาดเต็มอะไรอยู่นี่
แม่นหมดแล้วนะ
เขาพ่นอันนั้นละบ่
เออมัน
ฉีดยานั่นบ่นี่
มีได้ฉีดยาบักแน่แล้วคนน่ะ
พ่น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 
และ
เห็นแล้วจ้า มันขึ้นมาจากข้างล่างแล้วนี่ อืมนอนบ่ได้ดอก แต่ค่ะยายไปอยู่ตรงนู้นไม่มีใช่ไหม
นอนอยู่ตาพูดแบบนี้ไร
โอ้ค่ะอยู่ดอสัน
มันได้กรณีแล้ว
อืมอืมอืมหลังนี้
เออเดี๋ยว
ได้อยู่กับไปด้านตัวสองตัวหันมาไปทางพาทางแพร่พระเท่าหูไป
อืมค่ะ
มันต้องใช้ยาฉีดแบบปีแล้วนี่เนาะ
โอ้ยชูชีพก็คือเก้าพอไป
มาคือเก่า
อันสี่ตะกี้นั่นจักไม่ใช่ได้เป็นคนนะ เมื่อเท่าละสามพันสี่พัน
อืม
สามพันห้าอ่ะมันไม่ตาย
อ๋อจ้ะมันไม่ตายมันมาใหม่เนาะ <laughs> มันกลิ่นไม้บ่หรือมันอยู่แถวบริเวณพื้นที่นี้
จากมันอยู่แล้วที่ดินบนแล้วมันอยู่แล้วที่โลกเรา
เนาะ
มันบินมามั้งว่าพัดทุกปีก็เขา
ฮอนฮอนฮอนย่ำแรงกับคนได้ไหน
บ้านเราก็ยังมีได้พี่แต่มันไม่เยอะเหมือนยาย
ย่ำคนแล้วมันหึงคนเดียว
เดี๋ยวยังนะ โทรบอกเทศบาล
น่ะมันมามาไฟเลยแหละ
หวานบ่ค่ะ
รอเทศบาล
เขาปิดปิดมาแล้วเขาปิดเอาไหม
ปิดบังเนาะคุณพี่
ฮะ
มาหามันนี่ได้พอไปหน่อยนี่มัน
หาอันตรงๆบังดูมักไฟเพิ่นกระดกกระดอ
ยกกันไม่ได้
ดกมันรีบเนาะค่ะเนาะ
เออลกไปลกกันหาเลือกเอานี่เนี่ยนี่นี่
นี่เนาะอันน้อยเดียวมาซิมเบิ่งกับ
นี่นี่หาเลือกเอา
เดี๋ยวยัง
พ่อ
พอเอาหลายแม่
เดี๋ยวยังหายามาให้เด้อจะขวดสองขวดเด้อ
ยากับไฟมวยชีดแล้วเขามาฮือกะ
ต้องมางเฮินมางเป็น
บอก
เอ
<laughs> เอ้ย
ออัน
ต้องมางบ้านเลยนี่
คือคือคือเอามาฮือค่อยน่ะก็ที่มันทำเป็นยาเป็นโคตรทำค่อยไปชี้จะเป็นช่องช่องก็แปดสิบบาทก็มาชีดก็คือเก่า
ต้องทำแบบโล่งๆค่ะมันเป็นแบบ อืมแม่นอยู่ดอกค่ะ
มันเท่าละสามพันสี่พัน
ทำยังไงก็แก้ไม่หายนะคะฉีดอะไรก็ไม่ตายได้ยะเลย
สามพันห้าร้อยค่อยมวย
หวานหวาน
ตัวอันนี้น่ะ
หาไม่เอาไหม
นี่ค่ะ มีต้นอะไรหน้าบ้านไอ้คุณยายด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือพวง อืมมะเขือพวงทำไมดกแท้ นี่นะคะ หน้าบ้านไอ้แต่ว่าตาเข็มก็มามาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าไอ้กระต๊อบหลังน้อยนี่นะ ไม่มีแมงค่ะ แต่ข้างบนนะคะดูสิคะมีนะคะ ข้างบน แมลงเยอะมากเลยค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็ได้มาดูนะคะ เมื่อคืนนี้เห็นแม่ผู้ใหญ่ละพีพันธ์ไลฟ์สดบอกว่า ให้ผู้ใหญ่นิ่มไปดูบ้านตาเข็มหน่อย มีแมงเยอะว่าอย่างนี้นะคะ
มาแล้วนะเดี๋ยวจะหาทาง
แม่ผู้ใหญ่ก็มาดูแล้วนะคะ แล้วก็จะหา
หาทางแก้ไขหาทางช่วยเหลือ้แก
ใช่แล ว ต้นมะอันนี้ก็ดกเนาะพี่เนาะนี่
อืม
หวานบ่คะ
หวาน
บักไฟหวาน
มันลูกมันอันนั้นนะมัน
มันรีบ
มันรีบมันเยอะ
อืมค่ะหวานอยู่
มันจะเป็นแบบนี้นะฟองๆนะ
อืมไม่เป็นไม่เป็น
มัน
ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
ครับมาดูให้ได้เด้อครับ